สวัสดีครับ เรากลับมาต่อกับเกม Kena Bridge of Spirit กันต่อนะครับ จาก EP ที่แล้วที่เราเก็บเครื่องรางได้ครบทั้ง 3 อันละ อันนี้เราต้องมาเผชิญที่ หน้าห้องโถงผู้นำหมู่บ้านอันเดิมนะครับ ที่เราครั้งที่แล้วเราแพ้ไปนะครับ ที่เราโดนดีดไป มาครับ ชุดสวยงามมาก เฮ้ย มีเลือด เอาละได้สู้กันสักที
Your will is strong, Spirit Guide.
ความตั้งใจของเจ้าช่างหนักแน่นเหลือเกินผู้นำวิญญาณ
The power of the mountain shrine is mine.
พลังของสถานที่บูชาแห่งขุนเขาเป็นของ ข้า
I took it to save my people.
ข้าจะใช้มันเพื่อช่วยผู้คนของข้า
It's time, Toshi.
ถึงเวลาแล้วโทชิ
Let go, and we can restore your home together.
ปล่อย วางซะ แล้วร่วมมือกันฟื้นฟูบ้านของเจ้า
You wanna challenge me?
เจ้าอยากท้าทายข้าใช่ไหม
Come!
มา โทชิผู้ถูกครอบงำ มาครับ มา ปับปับ อุ้ยไม่โดน อุ้ย แพรรี่เหรอ บ้านะ โอ้โห ใส่ไปเลยเป็นชุดเลยครับ เดี๋ยวกดผิด มา เดี๋ยวท่าอะไร ฮึบ มาครับ มันจัดแพรรี่อุ้ยเดี๋ยวแพรรี่ครับ มา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเกือบ โอ้แพรรี่อีกแล้ว แพรรี่อีกแล้ว แพรรี่มาฮึบ หัวหลุด เอ้าไม่โดน damage เหรอทำไมอ่ะ อ๋อมันหายตัวพอดี ล่วง ปาระเบิดไปครับ พุ่งเข้าไป เออ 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 เฮ้ย เฮ้ย ไป รุ่ม แผลรี่ได้อีก <laughs> เต็มเม็ดเต็มหน่วย เฮ้ย โอ้ย เออ ตาย ตายไหม ตาย สวย อุ้ย ไม่ตายด้วยเหรอ ไม่จบแฮะ
Together,
พวกรถค่อนข้าง
the rot are quite powerful.
ทรงพลังเมื่อร่วมมือกัน
But I have faced them once before.
แต่ข้าเคยเผชิญหน้าพวกมันมาแล้ว เฮ้ย
You may think you know these creatures.
เจ้าคงคิดว่าเจ้ารู้จักสิ่งมีชีวิตนี่พอดีพอสินะ
Let me show you their true nature.
ข้าจะทำให้เจ้าได้เห็นพลังที่แท้จริงของพวกมัน ไม่ หมดเลย เอาน้องล็อตไป ไปแล้ว ไม่ อ้าว เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไอตัวปีศาจที่เราเห็นในช่างตีดาบอะครับ คือน้องล็อตเหรอ นั่งก่อนได้ไหม เพิ่มได้อีกไหม ไม่ได้แล้ว เฮ้ย เอาละ อันนี้น่าจะทางไปต่อนะครับ ไปแล้วนะ The Lords of the Plant อะไรวะ สถานที่บูชาแห่งขุนเขา อันนี้ก็เป็นผี น่าจะ โอ้บอสไฟต่อเลยเหรอ ไปครับ เข้าไปลานเชือด โอ้แม่งที่โคตรกว้าง โอ้โอ โอ้ โหใช่จริงใช่จริงด้วยทุกคนนี่ร่างที่แท้จริงสินะ Last Boss ไหมเทพเจ้ารถผู้ถูกครอบงำ โอ้มองหน้าก็สวย โอ้โห มือดิ้นต้องเย็นสุด เอาตรงนี้แล้วกันสีข้าง ถลอก สีข้างถลอก มา ถูกเด้งมาอีกมิติอย่างเงี้ยเหรอ โทชิก็ยังไม่ยอมหลุดจากการควบคุมนะครับ พักเถอะพี่ชาย เดี๋ยวหมู่บ้านนายเราจะช่วยกันสร้างไง เฮ้ย พุ่งผิด นี่ครับ ไอตัวแมลงนี่เป็นตัวที่ผมไม่ชอบที่สุดแล้ว <laughs> เดี๋ยว ใส่ไปที่ครอบหัวเหรอ ใส่ที่ครอบหัว เรียบร้อยใส่ที่ครอบหัว ตาย หมดยัง โอ้ประตูบานต่อไปอีกเหรอ ไปครับ เราจะรออะไร ผีเสื้อก่อนเลยครับ เฮ้ยแล้วก็เป็นตัวใหญ่ด้วย งานหยาบละ โอ้โดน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  โอ้เดี๋ยว เฮ้ย เอาตัวนี้ก่อน เฮ้ย หลังแอน พุ่งชน อ๋อ แผลเรียวเลือด ถอยหลังครับ ดวงตาที่สาม เราพุ่งสู้ไง อ๋อ แผลเรียวเลือด จบ เฮ้ย เรียบร้อยมีอีกไหม ไม่นะครับ เปรี้ย เฮ้ยเราได้มาหนึ่งวงอันนั้นเหรอครับ หนึ่งวง skill ไปต่อ เฟส2เฮ้ยเดี๋ยว ที่แขนก่อน ที่แขนระเบิด สี่ข้างต่อ โหสี่ข้างไม่มีว่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ อุ้ย ไม่ได้ ไปไหนแล้ว ผมต้องการเสียง <laughs> โอ้ไม่หันข้างนู้นเลยอะ แต่เราข้างนี้แทนก็ได้ เรียบร้อย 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 เรียบร้อยอีกข้างเบ้าเหลืออีกข้าง นี่ครับสวย เรียบร้อย ฮะ โอ้ย เฟส3เหรอ มา ตรงนี้ ตรงนี้แหละ แล้วก็น่าจะมุมนี้ อันนี้ไม่น่าจะถึงตรงนู้นน่าจะถึงตรงนั้นนะครับ ปึ๊บ อันนี้สีน้องเวลเวล ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วเฮ้ยเดี๋ยว ทางนี้ โอเค โอ้โห กองทัพน้องรถ ได้แต้ม skill กลับมาครบเลยนะครับ4หลอด ไปครับ สวัสดีเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยว มาดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันให้กดนะครับ อ๋อโอเคให้ดึง ไพลี่ก่อน เฮ้ยทำไมไพลี่มันทีเดียวตายเลยวะ เดี๋ยวหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลัง นี่ทีเดียวตายเลยนะทุกคน เนี่ยดูทีเดียวตายเลย ฮะเนี่ยจริงด้วย โอ้ย เดี๋ยวผมจัดการไอ้ค้างคาวนี่ก่อน แม่งบินได้ด้วย บินหนีเร็วเหลือเกิน เดี๋ยว ต้องพยายามเล็งหลังไว้ใช่ไหมถ้าอย่างเงี้ยเพราะมันมีหลังให้ดึงอะเมื่อกี้ ยังไง เฮ้ยกดสวย โอ้ยเดี๋ยว โอ้หลังแอน โอ้ย เดี๋ยวหลังเข้าเยอะจัด ปึ๊บ โอ้ย อู้ ต้องเล็งหลังไว้แล้ว ใช่ไหม ใช่ ดึง อ้าว เฟสสุดท้ายโคตรง่าย แล้วไปอยู่ไหนแล้วนะ Defend the Corrupt God น้องกลับมาเป็นปกตินะครับ เหลือโทชิสินะ ลาดบอสเปล่า มา เขามองเห็นได้ไงหน้ากากปิดขนาดนั้น
Our ancestors trusted in the power of the mountain shrine.
บรรพบุรุษของเราเชื่อในพลังแห่งสถานบูชา แห่งขุนเขา
Its waters nurtured our village,
มันหล่อเลี้ยงหมู่บ้านของเราดั่งสายน้ำ
gave us life,
ให้ชีวิตแก่เรา
strengthened our connection to the spirit realm.
แผ่ขยายสายสัมพันธ์ ของเรากับโลกวิญญาณ
I could not understand why it would betray us.
ข้าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงทำร้ายเรา
Our home was crumbling,
บ้านของเรากำลังจะพังทลาย
and the people looked to me for answers.
และผู้คน ต้องการคำตอบจากข้า
I failed them
ข้าทำให้พวกเขาผิดหวัง
and could only watch as life drained from the village.
ข้าทำได้แค่มองดู ชีวิตพวกเขาถูกพรากไปจากหมู่บ้าน
So we should do nothing?
เราจะไม่ทำอะไรเลยหรือไง
You should take action.
ท่านควรทำอะไรบ้าง
The creature is connected to the balance of the land.
สิ่งมีชีวิต เชื่อมโยงกับความสมดุลของดินแดน
Its presence, the famine.
การดำรงอยู่ของมันและความทุกข์ยาก
They are part of a natural cycle.
ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรทางธรรมชาติ
The land needs time to heal.
ดินแดนนี้ต้องการใช้เวลาในการฟื้นฟู
We must cross the mountains.
เราต้องข้ามภูเขา
It's time to look for a new home.
ได้เวลาหาบ้านหลังใหม่กันแล้ว
Your faith in the old ways has blinded you.
ความเชื่อมั่นในวิถีดั้งเดิมทำให้ท่านหลงผิด
Lead our people,
นำผู้คนของเรา ไป
and they will follow you.
แล้วว่าเขาจะตามเจ้าไป
Zajuro,
ซาจูโร่
you have the power to stop this.
ท่านมีพลังที่จะหยุดยั้งเรื่องนี้ได้
We should drive it out.
เราควรขับไล่มันไป
Put down the staff, Toshi.
วางไม้เท้าลงโทชิ
I will end this suffering.
ข้าจะหยุดยั้งความทุกข์ทรมานนี้ โอ้นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ
Why are you punishing us?
ทำไมเจ้าถึงลงโทษพวกเรา
Why?
ทำไม ล่ะ
What did we do?
พวกเราทำอะไร
Answer me.
ตอบข้ามา
How many people must die?
มีกี่คนที่ต้องตายเหรอ
Why?
ทำไม
Tell me!
บอกข้ามา
Don't turn your back on me!
อย่าหันหลังกับข้า
Listen to me!
ตอบข้ามา อ๋อนี่แหละทำให้ทุกอย่างบาคัง
We devoted ourselves to you!
พวกเราอุทิศตนให้กับเจ้า
We don't need you.
เราไม่ต้องการเจ้าอีกแล้ว
This is it.
นี่ละ โอ้
Zajuro once told me
ซาจูโร่เคย บอกข้าว่า การเปลี่ยนแปลงเป็นส่วน
change was an essential part of life.
สำคัญของชีวิต
He understood the Rot God's purpose.
เขาเข้าใจถึงเทพเจ้ารอต
Fear drove my actions,
ความกลัวกระตุ้นการกระทำของข้า
and I destroyed
และข้าทำลายสิ่งที่สวยงาม
something beautiful. If I had just listened to Zajuro,
หากข้าเชื่อฟังซาจูโร่
how many could have been saved?
ข้าจะช่วยไว้ได้กี่ชีวิตกันแน่เนี่ย
I'm sorry, Toshi.
ข้าเสียใจด้วยนะโทชิ
We're not meant to suffer such pain.
เราไม่ควรจะ ต้นทุกข์ทรมานแบบนี้
Grief is natural,
การสูญเสียเป็นเรื่องธรรมชาติ
but it can imprison us,
แต่มันลงโทษเรา
change who we are.
เปลี่ยนความเป็นตัวเรา
Your torment has lasted long enough.
การทุกข์ทรมานของเจ้ามากพอแล้ว
Nothing will change what happened here.
ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นได้
You must forgive yourself
เจ้าต้องยกโทษให้กับตัวเอง
so the land can heal.
เพื่อที่จะดินแดนฟื้นฟู
Come, Toshi.
มาสิโทชิ
Our time here is over.
เวลาของพวกเราหมดแล้ว เรียบร้อย
Goodbye, Kena. There is only one spirit left for you to help.
โชคดีเค น่า เหลืออีกแค่วิญญาณดวงเดียวที่เจ้าต้องช่วยเหลือ คือใครอะวิญญาณดวงสุดท้าย ใครว่า <coughs> ว่าซาจูโร่ว่าเหลือ วิญญาณเด็กดวงที่จะต้องช่วย คือของเทพเจ้าลอตเหรอ
Goodbye, little friend.
ลาก่อนเจ้าตัวเล็ก อ๋อใช่จริงด้วยทุกคน เหลือแค่น้องรถเท่านั้น โชคดีนะ คืนสมดุลสู่ธรรมชาติ Kena Bridge of Spirit โย Unlock New Game Plus แล้วนะครับ ในสุดก็เล่นจบแล้วครับ Kena Bridge of Spirit ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับใครอยากให้เล่นเกมอะไรในเกมหน้าบอกได้นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณครับ